มาสิคือมาสิคือ
เออกะนั่งหะแหล้วนะอากะนั่งอยู่เด้
นั่งเด้อ นั่นน่ะก็นั่งอยู่
โดยลูกขนาด <laughs> อานั่งเด้อติโอ โอ้น้ำอานี่กินบ่ โอ้ย เอ
มาสิ้แก่จิกจิกให้นี่มา
ย แพงเด
มาสิแก่เอเลี่ยนให้นี่
แพงเดนางเล่นคนเดียวนางเลย อืม สบายดีเด้อป่าลุงบดทุกผู้ทุกคน หลักไทยเอาเพิ่นได้ เล่นผู้เดียวได้พวกนี้ บ่มีโมได้พวกนี้พี่น้อง เอาหน้ามาไปยังนะ
ให้อากินไหมลูกเบิ่งใช่แม่จะเอาพ่อนั่งคุยพอถิ่ม
เล่นผู้เดียวเพิ่นได้นี่
เก็บไป
โอ้โห คนบ่มีหมู่ เล่นผู้เดียว อีหล่าโทรหาไผขอบใจเด้อใจเด้อ ใจ อืมบางแน่บางแน่พ่อนผู้เดียวบางแน่ โอ้ยต้นชาติได้หลานข่อยบ่มีหมู่เล่นผู้ ผู้เป็นได้ลูกเวียนบ่ หูเสียงกระแลงยังน่ะ เดือ เฮ้ยเฮ้ย ไรงัวไว้ เฮ้ย โอ้ โอ้มันกินขยะสร้างมันดอก <laughs> เนาะ เออกินขยะอ่าเนาะ
อืออือเนาะ แต่คนเดียวก็ลง
เพิ่นไล่งัวไล่ไปซั่นบ่ หลานข่อยหลานสาวข่อยบ่มีมุง เออ พ่อนผู้เดียวผู้
บ่ไปลูกบ่ไป
มาเด้อแมวเด้อ
ไล่เราแม่
พี่ปุยได้ปุยได้ลูก อีหล่ามาไหม ปุยเด้อปุยเด้อ โอ้ยเบิ่งไหม คนบ่มีหมู่เอ้ยเล่นผู้เดียว พ่อนบ่ลูกนะ
เอาพ่อให้อามึงแม่
อืม เออเรากับผู้ ไปนั่งผู้ อ่า อ่าท่าของนาง
พ่อหาปลาเนี่ย พ่อหาปลาเนี่ย
โทรหาปลาดูย่านปลาย่านปลาบ่ท่านบุญนะ
ตาเอ้ย โทรหาลูกแน่เถอะลูกนอนป้าไหน นอนไหม
อืม
โอ้ยดาวนาบูดเอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เล่นผู้เดียวมันน่ะบ่เด้อ
เนี่ยของดินกันเละอะไรคน
อืม วาสนาเด้อบ่วาสนาบ่ได้ดื้อเด้อจ้าอยู่กับไผกะ มันก็ดื้อตามประสาเด็กน้อยเด้อป้าลุงเอ้ย ถามว่าดื้อบ่จะท้องว่าบ่ดื้อซ้ำนี่ ถือว่าเอาได้เอาง่ายโย เลี้ยงง่ายโยน้องวาสนานี่ มาพี่ลูกมาพี่มันหกนะ ก็ตามประสาของเด็กน้อย แลนบ้าง วิ่งบ้างไห้บ้าง เจ็บบ้าง
แพงแม่อยู่ปะ
ตามประสาเด็กน้อย
แพงปะขอแม่จุ๊บแม่
กำลังลง
จุ๊บแม่ดีกว่า
เว้าเป็นเป็น
จุ๊บแม่
เว้าเกี้ยงคือหยังนี่
ไปโทรหาปาน ป้าโทรหาลูกแน่
<laughs>
ป้าโทรมาเลยโหล
รับดูรับป่าดู
โหล ป้าเอ้ยค่ะ
เว้าเป็นเป็น
ป้าเอ้ยลูกอยากดิ่นสไลเดอร์เลย
ขอเงินแน่วะดิขอเงินแน่ขอเงินแน่
ป้าเอ้ยลูกอยากดิ่นสไลเดอร์เลย เอาเลยแม่โทรหาแล้วป้า
ป่าป่า
ไปไหม ไป
ฮัลโหลโอ้ยใส่หู
โหล ป้าบ่นี่โหล
โทรหาวาดแน่
โทรหาลูกเนี่ยเด้อลูกชินอนแล้ว
โทรหาป่าบ่ลูก ยังใช่ ให้อาฮัลโหลฮัลโหล โทรหาวาดแน่วาดที่นอนป้าเลยอ่ะเดี๋ยวอาบอกแล้วโอ้เจะคุยต่อรถบ่นี่อ่า โอ้บอกป่าดิโทรหาลูกแน่ลูกนอนป้าได้ไปใช่นะแง่นแง่นไปใช่นะ อ่ายืนคุยบ่อน <laughs> เออ ยืนคุยก็พอบุญ โอ้โดยแหละลูกไฟสิอือ โดย โดยว่าสันตัว ไฟสิอือ เอาคือเห็ดหนางามใส่ร้านแบบ มาได้แม่มาได้แม่เอ้ยพามาแล้วโอ้โห รถเอ้ยพามาแล้วมาพี่มาหาพี่ โอ้ยหลานก่อยจู อ่ะเก็บเอาลูกเก็บเอาโอ้ย
โทรศัพท์เป็นหลุดมือ
เออหลานข่อยย่านนะ
มันยังตกภาพยังมาอีกอะชูป่านนี้
<laughs> บางทีมันตั้ง
เนาะตั้งไปหาช่องหาใส่อะไรบ่
ตั้ง ตั้งหาเลยอยากนี่ บ่ลูกโทรหาปลาแล้วติดบ่ปลานะ อย่าได้อันโทรมันหอนได้ลูก
มาจะมา
มามามาเอ้พาเอารถเข้านะ
ยับแม่
มาพี่มาพี่
ยับไปไกล
อย่ามาใจลูกอย่ามาพี่อ่านหูอยู่ใดบ่เป็นบ่หูใด เฮ้ยช่างนะอุ้ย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  อุ้ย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 
ทางเป็นบัดบ่
อืมเป็นวัดเสียง
จะแก้เจ็บเด้
เสียงมันนั่น <coughs> เสียงจนเปลี่ยน
กินน้ำขวดเดียวก็เป็นหมูจ้ะ
เนาะนะบ่ฮู้แล้วว่าตุกใดติ
มันหอนยังมาอยากกินอ่ะ
โอ้โห ดิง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  ตึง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  อืมอืมอืม
ไก่ชิฮอดบุญเนาะสิบ่ได้เล่นบุญนะเนาะ
มันเคยติมันได้เล่นสงกรานต์นะมันจะไม่ได้เล่นบุญใหญ่แล้วบ่
เคยนะ
ผมมีไผแบบกับไผแล้วนะวัด
แต่กันยังอันว่าเศร้าไข่แต่หึงแต่ว่าพ่อนี่ยังบ่เศร้าจักเทื่อ
อืม ยังแหบ โอ้ยเพื่อสีเศร้าเห็นบ่คอแหบนะเห็นบ่ป่าพิงนะ
มันแบบว่า
เห็นบ่ป่าพิงกับเพื่อน
บางเทื่อเฮาบางเทื่อบ่ได้มีคือว่าแห้งอยู่บัดบัดเฮาไอนะคือว่าอ้วกพวกนะ
อืม สเลดอืม
จริงๆแล้ว
ไปใช้ลูกนะบ่ไปเด้อนะเด้อมันคำเด้อมาไว้ไว้ไว้
มาพี่ลูกมาพี่
มาโทรหาป้าปากันไหม
โทรหาพ่อนี่มะ มา โทรหาป่ามานี่มะโทรหาป่ามาดิบุญมาบังไฟ
โทรหาป้าปาเด้อ มาพี่ลูกมาพี่
อุ้ยปุยแล้วมาแม่
มาแม่มาแม่มืดเด้ย่านเด้
ซักยาดีไข่รัดไว้เลยสองเข็ม
ชักเลย โอ้ย
เราย่านได้เราย่านมันเป็นไข่ มึงชักอยู่แท้
มาไว้ลูกมา
ซักเถอะพ่อพี่
อ๋อ
ลงซักกินไข่เตียว
มาไว้ลูกไว้
ยาแก้อักเสบนะมัน เจ๊ะเนอะ
มันเจ็บอยู่บ่คอ
บริเจ็บคอแต่ว่า
แต่ว่าเสียงแหบสิมีน้ำมูกบ่
มีแต่ขี้มูกทีเลย
เออนั่นแหละมันใกล้สิเป็นเออมันสิมันสิไข้แล้วนะ
ไข่วัดได้อะไรนะ บัดกันกันบ่ได้กันบ่ได้มีขี้มูกได้กัน
ไข้วัดนั่นน่ะถ้าถ้ามีน้ำมูกนะ
บัดลงคอได้นะ
เดี๋ยว นั่งนั่งนั่งคุยกับป๋า ชมเสียงเขาสิ
เอาถิ่มยังไงน้องนะบอกอีน้องนะ
บ่ลูก ใช้โทรติดอยู่บ่ป่าน่ะ
มาสิขึ้นมาสิขึ้นนั่งเด้อ
เออกะนั่งหะแหละนะอากะนั่งอยู่เด้
นั่นน่ะก็นั่งอยู่
โดยลูกขนาด <laughs> อานั่งเด้อติโอ โอ้น้ำอานี่กินบ่ โอ้ย เอ
มาสิ้แก้จิกจิกให้นี่มา
ย แพงเด
มาสิแก้เอเลี่ยนให้นี่
แพงเด คนน้อยๆก็หลายจุกหลายจิกกันแท้
อ่ะอ่ะแมวให้
อืม เพิ่นน่ะ แพง แพงเดนี่เห็นบ่ป้าลุงว่าโอ้ยวาสนาบ่ดื้อเลยว่ะ บ่
ดื้อสไตล์ของเด็กน้อยนะ
อาท้องนี่คือลูกลายแท้ว่ะ ลูกเต็มยอดอยู่ <laughs> บัวานนี่อันบริดื้อได เฮ็ดวิชังกะอาห้องมากับมา วาดวาดมาหาอาพี่กับมา
มันก็ติ้วเล่าพ่อยเฮ้ย
เถื่อกับอัน เถื่อย่างไปหันไปหนีอ่ะอาย่างน้ำซื่อบ่แม่นว่ามันชีนั่นบ่บ่แม่นมันชี
นี่นางนางกระติ้วมาแต่เมืองนอกอะสิเบิดล่ะ
อืม
<coughs> อันป้าปานี่อันเอามาตอนนั้นเด้
อืม
มากับเสือกล่อง
มันแน่นเด้
มัดชุมือเนาะมือหนึ่งสิบสามอัน
อืมกลัวอีกดิ
<laughs> เออมือหนึ่งเป็นสิบกว่าเซนละนั่นก็จุกผมเธอ เบิ่งไม่แกให้จุกเปียก
มันให้มัดเนาะ
ให้มาจิ้ว
พัดนางวิวพาบ่ได้ให้มัดมีแต่คู่อย่างเดียวที่เพิ่นให้มัด
มัดก็งามนะลูกเนาะ
อืม
เนาะมัดจุกงามนะลูกเนาะ
งามเด้ เอาเด้ลูก
มาแม่แกะให้มา เออนี่แหละแม่จิแกะติ๊กติ๊กติ๊กให้ นางกระติ้ว
อืม อุ้ย อุ้ย งามเด้อันนี้ งามเด้หลานไปเด้งามเด้อันนี้ แก้วตาดวงใจไดอันนี้ ลูกสาวคนเล็กก็คือเจนนี่เจนนี่ก็เห็นข่อยก็สั่นบืนๆมาผู้เอื้อยก็หวง ผู้น้องก็ยานข่อยอุ้ม นั่นก็อยู่ซิจ้ะ <laughs> ตาตี
อยากให้อุ้มเลย
บืนด่าเขาด่าว่าผู้แต่ว่า
บัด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 
แต่ว่ากับบ่ได้ดื้อบ่ได้ไดเมื่อวานนี่
แม่ขออุ้มเจนนี่ได้บ่ แม่อยากอุ้มน้องได้ แม่อุ้มน้องได้บ่
ให้ข่อยอุ้มอยู่ไรวานนี่นะ
บ่ ได้อุ้มได้บ่
อุ้ม นั่งคนละข้างกันน้องน้องเออบ่ให้อุ้มบ่
ให้แพงแต่ละผู้เดียวนะ แม่ก็แพงอยู่
แพงอยู่เด้
แม่ก็แพงละผู้เดียวนะ เออ ให้อุ้มได้บ่ ให้ให้แม่อุ้มเจนนี่แบบนี้ได้บ่ อุ้มแบบนี้ได้แล้วก็หอมแก้ม แบบนี้ได้ ได้บ่
เออ
กินได้มาเอ้ย
ว่าพอคอยอุ้มมานางคนละข้างนะแกน้องน้องอืมน้องน้องผัดน้องผัด จับมันยิกได้นั่นก็ได้น้อยๆนั่นก็ยิกได้ คอยต้องระวัง ถ้าผู้เอ้ยผู้เอ้ยปัจจุบันโหมันบอกผู้น้องจับมันมันยิกเด้เจนนี่นะ ก็จับมือไว้แล้วทั้งนั้นก็ตาตีว่ามันยอมเลยเจนนี่ก็
ตู้ไป ไปหน้าตู้ตู้ไปใช้ลูก
ตู้ไปใช้ลูก
ลูกไปซ้ำ
ตู้ไปซ้ำ <laughs> ตู้บ่ฮู้ว่าหลานสิไปเว้า ตู้ฮู้ว่าหลานไปนะบ่ไปซ้ำฮะ
อืม
โอ้ยหลานสิมาน่ะนอนถาดมือละฮะ หยัง อุ๊ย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 หืนอายยังนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแพงบ่แพงบ่
หืนไงหืน
แพงอายอยู่บ่ อีหล่าแพงอาบ่
เอาอย่าดึกเสียอายนะลูก ไปเสียนะ
บ่แพงอาบ่อาละแพงแท้ แพงไหนอันนี้น้อยๆดำๆนี่ก็ได้
ผมฟูๆนี่
อืม
ฟูแต่ตอนแก้นางกระติ้วซื้อแล้วแล้วก็
ขนาดอยู่กันชั่วมือเห็นคลิปก็ยังเบิ้งแต่หลานเบิ้งในติ๊กต็อกเบิ้งหลานพอด
เต้นให้อามึงเลย
เต้นในใดลูก ยังนะยังนะ ฮะ
มันห่อนแห้งอ่ะใส่เสื้อแบบนี้นอนจะเสื้อแขนยาวบ่ได้ด้วยให้มันคืนมา
เบิ้งแมงแมงเลยแมงเลยแมงแมงแมงไม่ได้แมง
การห่อนในเวลาเอเฮาตัดนะ
แม่งไปแล้ว
ค่อยตัวถามบอดี้เพิ่นบ่ล่างเอเท่าไหร่
จักบ่ได้ถามลืมเลย มื้อนั้นใบกระล่างเบิดคุโตอยู่ ในร้านน่ะจักเบิดเท่าใด เพนว่าเขาไปเคลียร์กับเตียงเอง เขาบ่บอกเขาว่าเฒ่าแก่เขาจะไปเคลียร์เอง ก็เลยบ่ฮู้ซับเดี๋ยวต้องถามถามมันแม่ยุริ
เพราะว่าจะจากล่างเอแต่มันบ่เย็นเลย
พอละล่างตัวเดียว อืม
จะปวดซะสี่ยังยังบ่เย็นอยู่
บ่ เอาการน่ะเย็นอยู่หัก ไว้พุ่นละถ้านั่นก็ถ้ามาใกล้ๆก็สิล่างอยู่หักการเก็บบนนอนแท้บ่ <laughs> มันมันแคบเลยว่าเราต้องเอาที่นอนขึ้น
แค่คือกันนะ
อืม
คูณไปอะนะ
ต้องเอาที่นอนขึ้น หืม หืม โอ้ย เอ้ย งัวได้ลูก จอยไม่เห็นยังงัวนะ
ไผ
งัวบ่คือเสียงเนี่ย
อือหือ
เฮ้ย
มันมีเสียง
เสียงงัว เอาหมูบ่ ตีมันบ่เอาหมูนี่ เนาะ
อยากกินได้ตรงนั้นกระติ้วนะ เงินให้กินแน่
คือเสียงกูก็อยู่ในเฮือนบ่
ใช่ไหมพ่อ
บ่ เต้นดูเต้นได้เต้นให้อาเบิ่งแหน่ ฮะ ให้โทรหาป้าป๋าอย่าย้ำอย่าย้ำลูก no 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 บ่ย้ำย้ำเอะขี้
ใช่เหรอใช่
no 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 อิขี้ เอะ จุ๊บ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 
เออ ห้องแม่จะแซ่บกันห้องแม่จะอย่าไปอย่าไปมือมือ
ยานปุ๋ยด้วย
แมว มีแต่จะขึ้นเฮือนละ
ยานปุ๋ยด้วยลูก อืม
ย่านได้จ้ะ
ยานแห้งบ่
นอนปะ
ยานแห้งอือดิ ยานแห้งบ่ ยานแห้ง
ใช่เดือนเลย
ใช่เรือนนะ
เดือนญาติของหินเจ้าบ่
เด็ด
หายบ่เราเห็นได้แล้วอีสีตลอดบ่
เอ๊ะเอ๊ะเดือนน้อยกว่าเจ้าอีกแล้วเดือนนะ
บ่เราเห็นอะไรเราอีสีบ่แม่สีบ่แล้ววะนะ
อ้าวยุงบ่
แม่ตลอดเลยบ่
ยุงไม่กอดกัน
อีด่าได้จ้ะอีด่าจะอีบ่
เฮ้ย อีหลาได้ให้ได้อ้าวชิบ่อีหลาน่ะ บ่ อีหลาให้ชิบ่ให้ได้ไรอีหลาให้ได้ไร เอ้ยเดือนน่ะมีแต่อีบ่ แม่นว่าวะ ช่างนะ ตบยุงบ่น่ะ ฮะเอ้า เอ้า ยุงมาหลายบ่ ไปแล้วไปทางใดลูก มันไปทางใด
มื้ออื่นอาทิตย์ไปโรงเรียนบ่มื้ออื่นอ่ะ
ไปทางไหนลูก ไปแล้วถ้ามันจะไป
อืม
ไปทางไหนลูกยุงน่ะ ไปแล้วไปทางไหน ฮะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ย่านบ่ไปเนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้ไปพุ่นบ่ได้ไปแล้ว
อืม
อู้ ไปแล้ว ยุงไปแล้ว อืมโอ้ โอ้ยุงไปกับเกี้ยนบ่พุ่นน่ะเกี้ยนเห็นบ่ลูกเกี้ยนน่ะน่ะ เกี้ยนเต็มเลยเห็นบ่
โอ้มึงแน่ว่ามันไล่กันเต็มเลย
อ๋อมันไล่กันเห็นบ่ลูก อือเฮ้ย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 
บ้านปุยเอายังของเจ้านี่นะมันเอารถเจ้าอีกแล้วลูก
ปุ๋ย
ปุยเอาให้น้องไหม
ต้องตั้งเอารถน้องอีกแหละปุ๋ยปุ๋ย
ปุย
เอามารถน้องนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ปุย
เอามารถน้องนะ
ปุย
ตั้งอะไรรอ
ตายครับเมื่อนั้นกับสีผู้นั่นกับมุนเบิด
ไอ้ตัวนี้
เอาให้บ้านแม่ลูกเอาเอาแม่ลูกเอาแม่เอาแม่ไอ้เอาน้องเอาให้เอ้ยเอาให้ได้โอ้ยเก่งโอ
โอ้
ย้มากะ
อยากเล่นของน้องเนาะเธอก็ได้โอ้ยปุ๋ยเอ้ย
มาแม่ไปล้างให้มาถึงน้ำลายปุยกันมา
ล้างมือไปลูกไปล้างมือไม่จ้อยไว้
มาล้างลูกล้างนั่งไว้ มาล้างมือก่อนไว้
เนี่ยตี ปุ๋ยมากเล่นของยีหล่าอะไรปุ๋ยนี่
มาล้างมือก่อน
ไปคาบรถ ล้างมือไว้ล้างมือนะแม่ไว้
ล้างมือก่อน
ล้างมือเด้อถือลายหมาเด้อ
ไป เอาล้างมือไป
เออ
เออ
ตั้ง
อืมเนาะ
ดื้ออะไรมาตัวนี้นะ
จับคือลือแท้ค่ะ อย่าเฮ็ดของน้องเอื้อยแม่
คาบอันนั้นคาบอันนี้เอาของน้องไปทุกที่
บอกว่าบอกคุยไว้อย่าเฮ็ดเด้อของเอื้อยเด้อ เพิ่นต้องเป็นเอื้อยเด้เพิ่นมาก่อน
อืม ปุ๋ยเฮ็ดของเจ้าบ่ลูกบ่โอ้ปุ๋ยคาบรถเจ้านะลูก
ยังก้นจะคือเปียกแทน
ไปนั่งน้ำไม่ใช่ปะ
ก้นจะคือเปียกลูกจะไปนั่งน้ำไม่ใช่นะ เราจังใจส่งมันก็ได้จุดนั้น
ตั้งควงอะไรเนาะ ปุ๋ยนี่เนาะ
เอาเก็บขึ้นแล้วลูกเราเก็บขึ้นเทิงเด้อ
เก็บไหมเก็บไหมใจ ใจแล้วใจใจปุ๋ยได้ปุ๋ยเอาให้นะ
ขับของเรามุนโบสตัวอะไรล่ะ
ไปใช้ลูก
รถตำรวจได้นี่นะ
ใจ
เออจับปุยได้เหรอ
ตำรวจใด อีถือถือ อ่ารถตำรวจบ่ลูก ใจนะไหม เอ้าเห็นยังนะ ขึ้นอายังอันนี้ ใจเด้อ <laughs> ไปใช้นะ
ใจแล้วปุ้ยสิหรอ
ไปใช้นะมาไหมลูก โมเมนปุ๋ยได้นะไอ้ตูนได้นะ
ตุนก็เถ่าแล้ว
ตูนเถ่าแหละไอ้ตูนเป็นลุงเลย
ปุยปุยปีเดียวก็ยังเถ่าเลย
ไอ้ตูนเป็นลุงได้ไอ้ตูนหลายปีเลย ขี้ฮอดอีซองเลยเนาะว่าแล้วกันเนาะ
แต่อีชองอีชองมันไม่ได้ดื้อได้
อีซองนั้น
มันสิดื้อพวกนี้
ซองนี่เห็นว่ามันนั่งนั่งเผาผ้าเข่านะจนย่าว่าเอ้าชู ถ้าพวกนี้
แม่มันสิดื้ออะ
พวก จนพวกนี้มาเนาะอันกับข้าวกับน้ำจังเรียบ
เอาเอาอีกมานี่
เอาละ
กัดแข้งกัดขา
ดึงแข้งดึงขา
ย่าแดง
เอามาดู เอามาดูเดี๋ยวนี้ปะโอเป็นเห็นบ่ถ้าลงบุญมาเห็นบ่
ไอ้ตูนเฮ็ดอะไรลูกกับพ่อฮะน่ะ
ไอ้ต้นเห็นได้ดอก เห็นอย่างนะโอ้ยหมุนผมโอ้ย
อุ้ยงามแล้ว งามแล้วลูก
โอ้ยหมุนผมโอ้จักงามงามโอ้
อุ้ยงามแล้ว
ย จะอ่อนเด้ สิ่งที่แหละมีลูกผู้หญิงกะน่ารักจังๆ <laughs> น่ารักจริงๆ <laughs> จะเกาน่ารักนะพ่อนะพ่อ ว่าน่ารักกะยะ ว่าเองน่ารักเอง สิเป็นอะไรกับแพงอยู่เนาะ เอาบึกเงี้ยก้นก้นก้น เห็นบ่ลูกเกี้ยนน่ะ อืมลายบ่ ลาย <laughs> เก้ยเดือนหกปีวาชนานปีไป
ปีแปดเดือน
<laughs> ว่าหูเรื่องก็อีก
นั่งรู้เรื่องเลยไม่ได้แย่แย่แย่
ก่อนที่ว่าอีกอย่างที่ต้อง
เจ้าสังเกตว่า
ต้องต้องต้องงัน หูจักอหลีได้จังฟังออก ถ้าบ่ฮู้จักก็ฟังบ่ออกได้
บ่ลูก เจ้ากับเวลาเราบ่ให้ดินก็จะชุญญาติเรากลัวเราให้อยู่
อืมเห็นว่า ยกไว้บ้างเนี่ย
เออจอดเมียน
โอ้ย
เออจอดใกล้กันนะลูก
โอ้ยจอดคักจอดแน่แท้คันนี้ได้สรุปคันนี้ได้เอาไปจอดดิ เฮ้ยระวังมันถึกติคันนี้ได้สรุปเอาไปจอดดิ
อ่ะตัวนี้เอาไว้เอาไว้กระตามันนะลูกเอาไว้เบาะรถค่ะ เอาไว้เบาะรถค่ะ
เอาไว้ลูกปุ๋ยมัน
นี่เอาไว้เบาะเอาไว้เบาะ นี่เอาไว้ไว้เบาะ นี่ไว้
เอาไว้ไว้ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยมักเอาไปนะ
คุยเอาไปได้ เออไว้นี่
ปุ๋ยเอาไปได้
ไว้นี่
โอเค หันเลยปิดไว้ลูก เออปิดไว้เออ
เออ คุยเอาไปบ่ได้แบบนี้
อ่า
ไปบ่ได้หรอก
โอเคบัดนี้
ไปเกิด
ไปไม่ได้ดอก
สูงเกิดด่าน เอาไปนะ
บุจักเกิบบุจักช่างไหนมันเอาไปนะ คิดดื้อนี่ปุยนี่ หาเอาหาแต่น่าเอาล่มได้ลูก ล่มได้ลูกบขี้ก็ย้ายขี้ตัวนี้ไปนะ เออล่ะล่มเลย ล่มเลย เออโอเคช้ำนั่นแหละพ่อแหละ
จะดินน้ำมาเออแม่ไปอาบน้ำก่อนแล้วสิเด้อ
ให้แม่จอยไปอาบน้ำบ่ให้แม่จอยไปอาบน้ำเนาะ ไปโอเคสาปาลุงเอ้ย คลิ <laughs> ปนี้จะท่องกันสิกอจบคลิปไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในกระท่องคือเก่าโอ้ยจะเป็นยกหลานเลยพอแล้วลูกพอแล้วจอดทำนั่นแหละจะเอามันเฮ็ดอะไรขี่กันบ่ สบายดีเด้อวัดสุขุทุกคน
ทุจ้าแล้วเนาะ
ให้อาขี่ บ่อยโตนรถแท้ให้อาขี่ ใช่ได้ปะนี่ ให้ขี่คนละคันปะนี่
ยกล้อเลยค่ะ
ให้อาขี่บ่นี่นะ โอ้ย